ไอ้น้องเบียร์ดีใจจังเลยเนาะ
มันอยู่ผิดฝั่งหรือเปล่า เล่นอย่างนี้ตลกก็ตาย
อย่า
หากินไม่ได้แล้ว
มันมันมีได้พี่
ไอ้เรื่องมาแล้วปืนลั่นเลยนะ
โอ้ยสี่สิบหกสี่สิบหก
ตีโอ้
เจ็บมากเลยเจ็บมาก
เดี๋ยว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 ก่อนพี่พี่พี่ครับท่านสจ เอาไง
เอาสี่สามก็ได้ลดให้หน่อย
อ่าไม่ไม่ร้องสักหน่อยดีไหมคะอ่ะ
ท่าน ท่าน ร้องนะ
อ้าวหนึ่งสองสาม
ยัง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 
อ้าวยังอะไรคะ
มันต้องมีเพลงขึ้นมา
เพลงไหน เพลงที่ Happy Birthday
เอ้า ว่าว่าครับว่าไงครับว่าไงครับ
ประกาศ
เชิญครับเชิญเพลงขึ้นเลยครับ
ประกาศนะประกาศ
ประกาศประกาศ วันนี้เป็นวันเกิดของ ซอนะครับ อย่าให้ไปไหนนะครับอย่าให้หลงไปที่อื่น
เสียละลายหมดแล้ว
อ่ะเปิดเพลงเลยครับ
เพลงครับเพลงครับเพลงขึ้นมาเลย อ่านี่ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you. แล้วครับ Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขออวยพรวันเกิดของคุณมันครับ ขอให้สจหอมแก้มของคุณนายนะครับ อ่าสักนิดหนึ่งเอาสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแทรกแป๊บนึง
เออ
ตอนวันเกิดสจสจก็หอมแก้ม
เออจริงป่ะ
แล้ววันเกิดซอให้ซอหอมแก้มสจ
อ่า หอมแก้ม เอางี้ว่าคุณนายสุหอมแก้มสจดิเออเออ จัดไปดิจัดไปดิเอานิดนึงนิดนึง เออเออเออ เออเออ
หู
อย่ากัดหูกันนะ
เออจะไปชัด
เธอนี่เดี๋ยวฉันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนับนับนับ
วัน วัน two three four
เอาเดี๋ยวเอาใหม่หนึ่งสองสามเอาจังหวะที่สามนะ
อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเอา one two three four ได้อย่างนั้นเพื่อนเอ้ย
ไอ้แย่มึงถ่ายไม่ทัน
อวยพรวันเกิด
มัวแต่นับเพลิน
ขอให้คุณมันจัดด้วยจัดด้วยเอาไว้วันเกิด
มัวแต่นับไงมัวแต่นับเอาไม่เอาไป
นะไม่ได้จัดไม่จัดเลย
มัวแต่นับถ่ายไม่ทันโอ้โห
ใครอยากอวยพรวันเกิดด้วย
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวคุณคุณ
แต่งอะไรเลย
จัดวันเกิดอวยพรวันเกิดเลย เทขึ้นมา
อ่านะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ
ใครจะกินสีนี้
ให้ท่านสจดำรัสนะครับอวยพร
อ่าต้อง
อวยพร
มันจะ
อ่ะ
อวยพรให้กับท่าน
อวยพรไงเราต้อง
ตาม
ภรรยา
อวยพรส
มานี่
สุดที่รักของเขานะครับ
จดำรัสก่อน
อ่าต้องตาม
ไม่ใช่ภรรยากำนันภรรยาของเขา
อืมอืม
อวยพรภรรยาของเขา
อืม
เอ่อตอนนี้นะคะต้อง คุณดำรัส อวยพรภรรยานะคะอ่าว่า นะ อวยพรนิดนึง
ก่อนที่สจดำรัสนะครับจะอวยพรนะขอแม่ แม่อวยพรคุณแม่ก่อน
อ่า
ให้แม่ก่อนแล้ว
เนาะให้แม่แม่
ผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่ก่อน
ให้แม่ให้แม่อวยพรก่อนนะครับ
ให้แม่ก่อน
แล้วแม่จะพูดออกไหมเนี่ย
อ่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ให้แม่ก่อนให้แม่ก่อน
ค่ะ วันนี้ก็วันคล้ายวันเกิดของลูกสะใภ้ใหญ่ เป็นสะใภ้สุดที่รักของแม่ ยังไงก็ช่วยดูแลลูกชายและหลาน
อันเนี้ย
ให้ดีๆ ไม่รู้ใครดูแลใครไม่รู้นะ
แม่
เอางั้นเลยแม่เนาะ
แม่ แม่แม่อยู่เพิ่งเขินกันเอง
ก็ขอให้ อ่าสะใภ้ใหญ่ของแม่จง มีความสุขเจริญรุ่งเรืองจะคิดสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนา และขอให้ อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
อ่า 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 อันนี้อ่าถึงเท้าสามีนะถึงเท้าสามีเอาดังๆนะเอาสองเอาสองไมค์เลยก็ได้คุณนี่ใช่อันเอาสองไมค์เลย
ไม่ไม่เดียวพอแต่นี่ทำไมเดียวพอไม่
เอาเหรอ
ครับก็ ขอขอบคุณคุณแม่นะครับที่ได้มาเหมือนกับว่ามาเป็นประธานนะในการจัดงานให้กับครอบครัวของพวกเราในวันนี้นะครับครอบครัวของพวกเราก็มีชมรมดงน้อยสองร้อยสัมพันธ์มีครอบครัวผมแล้วก็มีพนักงานบ่อลูกรังมีทีมงานนะครับทุกๆท่านอันนี้ก็คือครอบครัวของพวกเราคุณแม่ก็เปรียบเสมือนเป็นประธานในการจัดงานวันนี้ นะครับซึ่งคุณพ่อวันนี้จริงๆแล้วพ่อตั้งใจจะมาแต่ว่าพ่อติดภารกิจที่ชลบุรีกลับกลับดึกนะครับก็เลยบอกว่าคงกลับ มาไม่ทันนะครับไปร่วมงานปีใหม่กับทาง ทางเจ้าภาพที่เรียนเชิญไปร่วมงานนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอขอบคุณ ชมรมดงน้อยสองร้อยสามพันทุกๆท่านนะครับที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาจัดงานนะครับที่บ้านผมมาใช้สถานที่แล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณน้องเขยผมด้วยนะสทพงศ์สทสิทธิพงศ์ลีลายุโธนะครับที่ได้ เป็นเจ้าภาพในการที่จะ จัดเครื่องดื่มนะครับมาดูแลพวกเราในวันนี้นะครับขอบคุณชมรมดงน้อยสองร้อยสัมพันธ์โดยเฉพาะ ท่านประธานชมรมนะครับ คุณคุณพรชัยนะครับแล้วก็พี่น้องชมรมของเราทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งดงน้อยแล้วก็ทางฝั่งหนองแหนดงยางนะครับซึ่งพวกเราก็รักกันมาสิบกว่าปีละวันนี้ก็เป็นวันที่เราได้ทานข้าวร่วมกันเป็นวันต้อนรับวันปีใหม่ต้อนรับพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับที่ผ่านมาเราก็มีอะไรดีๆเพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นของผมนะครับครอบครัวผมก็ลูกๆก็โตขึ้นนะครับเรียนสูงขึ้นแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับของผมนะครับพี่นนท์นะครับพี่ผู้การคำนนดาวมณีก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาของครอบครัวของพวกเราแล้วก็ให้เกียรติมาร่วมงานกับวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ ชาวบ่อลูกรังทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานแมคโครสิบล้อหกล้อพนักงานทุกท่านช่างใหญ่นะช่างฟิต ประจำประจำบ่อลูกรังตลอดจนพนักงานทุกคนนะครับพวกเราที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็ได้พวกเราเป็นเป็นเครื่องจักรนะเป็นคนคนอ่าเป็นเป็นเครื่องจักรกล สำหรับในการทำงานเพื่อที่จะประกอบสัมมาอาชีพก็ดูแลกันไปนะครับพี่ดูแลน้องน้องดูแลพี่นะครับวันนี้ก็เราได้รวมหลายๆงานไม่ว่าจะเป็นงานชมรมงานปีใหม่แล้วก็วันเกิดแม่บ้านผมด้วยนะครับก็ขอบคุณคุณเรณุกาแล้วก็แม่ครัวทุกคนที่เหนื่อยตั้งแต่เช้าทำกับข้าวทำอาหารมาร่วมเลี้ยงพวกเราทำให้พวกเราได้ทานข้าวร่วมกันมีกิจกรรมดีๆร่วมกันนะครับในโอกาสที่เป็นมงคลวันนี้นะครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนบารมีขององค์หลวงพ่อพุทธโสธรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับ
Happy birthday to you ขอเชิญเจ้าภาพตัด
เอาเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะที่มาร่วมเจอกันสังสรรค์กันอีกเป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนก็ได้มาเห็นหน้าค่าตาแล้วก็มีความสุขร่วมกันแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของวันเกิดด้วย ก็ถือว่า
ไอ้คนมาบ่อยๆไม่ต้องมา
ขอ <laughs> ก็ขอให้ทุกคน รับความร่ำรวยแล้วก็ความมีความสุขตลอดปี
คนมาบ่อยๆ
หกสิบ ทั่วหน้าทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ